ดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ พี่ก็จะมารีวิวตัวนี้เลยค่ะ พี่เพิ่งได้รับมาเมื่อเช้านี้นะคะ บีบจนหนำใจมากๆ ตั้งแต่เช้าที่ได้มาเนี่ยยังไม่หยุดบีบเลย คือแบบฟินมาก อันนี้ก็คือปังปอนของ Cutie Creative นะคะ ซึ่งเขาออกมา เอ่อเพิ่งจะออกมาเนี่ยนะคะ มันจะมีทั้งหมดสองสีด้วยกันนะคะ เป็นสีช็อกโกแลตกับสีส้มอันนี้นะ พี่ได้สีส้มมาก่อนนะคะ แล้วก็คาดว่าพรุ่งนี้นะคะ ถึงจะได้สีช็อกโกแลต แล้วก็จะได้พรุ่งนี้ก็จะมีตัวแทงเกอร์หัวยุงกัดมาด้วยอีกหนึ่งตัวนะคะอันนี้นะคะเป็นแบบ คล้ายๆกับ English Bread นะคะ แต่ว่า รูปร่างมันจะ น่ารักกว่านะในในความคิดส่วนตัวนะคะ แล้วก็defect เกิดยากมาก เพราะว่ามันเนียน เห็นปะมันมันแบบ ไม่มีร่องไม่มีอะไรเหมือน English Bread และเนื้อสัมผัสของมันอ่ะ ก็จะเอ่อแน่นกว่านะคะ แต่ว่า นุ่ม slow ไม่ต่างกัน เดี๋ยวโอ๊ยพี่ลืมก่อนรีวิว พี่ลืมเตรียม English Bread มาเทียบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่คือ English Bread ไม่รู้เฟรม iPhone ไม่พอนะ อ่ะเดี๋ยวพี่แกะ มาเทียบให้ดูนะคะ เอาจากแพ็กเกจก่อนเลยเนาะ เอาแต่แพ็กเกจก่อนนะ แพ็กเกจ สองอันนะคะ อืมจะบอกว่าอันนี้หายไปไหน ตายตายตาย หายอีกแล้วเหรอ เอาเป็นว่ามัน มันเหมือนกันนะคะ อันเนี้ยลวดเนี้ยเป็นสีทองเหมือนกัน แล้วก็ ที่ถุงนะ ถุงของ English Bread กับ อันของ Cutie นะคะ มัน ไม่เหมือนกัน แต่พี่ว่าของ Cutie เนี่ยเหมือนเหมือนขนมปังจริงๆมากกว่านะ แต่ข้างหลัง warning ตัวใหญ่มาก แล้วก็เขียนว่า product of Cutie Creative นะคะ squishy shop dot com คือแบบชอบมากๆค่ะอันนี้ ถ้าเป็นสีช็อกโกแลตสกุชี่ที่ข้างในเป็นช็อกโกแลตนะ ข้างนอกนี้จะสีน้ำเงินนะคะ อันนี้เป็นของ English Bread เดี๋ยวมาดูขนาดคร่าวๆนะคะ ขนาดเนี่ย จากสายตาของพี่นะคะ ตัว English Bread จะยาวกว่า ดูนะ อันนี้วางในระดับที่เท่ากันนะ English Bread ยาวกว่า แต่ Cutie Creative อ้วนกว่านะคะ ไม่มีไม้บรรทัดนะขออภัย ก็ English Bread มัน defect ง่ายมาก ได้มาวันเดียวก็ defect เพียบแล้ว ซึ่งตัวนี้เนี่ยอย่างที่รู้ๆคือพี่เคยบอกแล้วว่าพี่ไม่ค่อยบีบ เนื้อมันจะหลวมๆนะคะ ส่วน Cutie กดไปแล้วมันจะแน่นและ slow มือจะสั่นนิดนึงขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่จะลองทำอันไหน slow กว่า แต่ว่าไม่ขอ confirm ว่ามันจะเที่ยงนะ เพราะว่ามือพี่มันก็อาจจะไม่เที่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค เริ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม ซึ่งอย่างที่บอกนะคะ มือพี่อาจจะไม่เที่ยงก็ได้ คืออาจจะกดแรงกว่า เบากว่า ปล่อยช้า ปล่อยเร็ว อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แต่น้องๆที่มีทั้งสองอย่าง ก็อย่างที่รู้ว่าเราจะรู้สึกได้ใช่ปะ เพราะเราเป็นคนบีบ ก็คือพี่ความรู้สึกส่วนตัว คิดว่า Cutie slow กว่า แน่นกว่า defect ยากกว่า อ่อม บีบสนุกกว่า อันนี้แบบ English Bread งอนนะ <laughs> แต่มันเป็นเรื่องจริง คือ English Bread เขาทำเหมือนจริงก็จริงอะแต่ว่าร่องมันเยอะ แล้วเขาทำสีที่ร่องเนี่ยเห็นไหม มันแตกง่ายมาก เนื้อสกุชี่ไม่ได้แตกนะคะ แต่สีแตก เนาะ ก็ความรู้สึกคือมันจะมี อ๋อ ลืมรีวิวไปเลยอะ มันก็จะมี เอ่อ ลายเส้นอยู่ข้างล่างว่า Cutie Creative อย่างนี้ เนื้อแบบเนียนนุ่มแน่นจริงๆ คือสโลว์จริงๆ แล้วบีบ บีบสนุกมากอะ บีบ นี่คือแบบไม่มีดีเฟกต์เลยนะคะ ที่เห็นในคลิปของฝรั่งที่เขาบีบบีบในร้าน ไอ จี อะไรเงี้ย คือแบบใช่เลยอะ พี่ พี่ปลื้มมากนะ บอกตรง อยากจะซื้อสักสิบก้อน <laughs> มาบีบเล่นเลย <laughs> แต่ไม่มีตังค์จ้า เอาอย่างละก้อนก็พอเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยยังไงสีช็อกโกแลตมานะคะ เดี๋ยวจะมาบีบให้ดูเนาะ นี่แบบฟินจริงนะ กล้าเล่นมากกว่าตัว English Bread เพราะ English Bread บีบเสียดาย อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือกลิ่น คล้ายๆกันค่ะ แต่อันนี้จะแรงกว่า เป็นกลิ่นเคมีนะ ในความรู้สึกพี่มันเป็นเคมีนะ <laughs> พี่ไม่คิดว่ามันจะเป็นกลิ่นขนมปังนะ แล้วก็อันนี้ก็กลิ่นเดียวกัน แต่ว่าไม่ค่อยแรงเท่านะคะ อ่า ขนาดว่าแม่ค้าน่ะที่ขายอ่ะ ก็ยังบอกเลยนะว่าตัว Cutie งานดีกว่า ซึ่งตอนแรกพี่ก็ยังไม่ค่อยเชื่อนะ แต่เห็นของจริงแล้วแบบใช่เลยอ่ะ อันนี้บีบยังรู้สึกย่นๆนะ หยาบๆ แต่ตัว Cutie เนียน บีบแล้วเป็นแบบรอยนิ้วอ่ะ ชอบมากๆค่ะ แนะนำเลยซื้อเหอะเนาะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะคะ เอ้ย รับชม <laughs> ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย